บ้านที่เราพามาชมวันนี้เป็นโครงการระดับ Luxury ในโซนเมืองครับ โดยผู้พัฒนาของที่นี่คือแบรนด์ดังอย่าง SC Asset ทำให้ต้นแบบของตัวบ้านจะค่อนข้างทันสมัยและไม่หลุดเทรนด์ โดยสไตล์ของบ้านโครงการนี้จะเรียกว่าเป็น Modern Lush หมายถึงบรรยากาศแบบธรรมชาติที่ทันสมัย การอยู่อาศัยที่นี่จะทำให้ไลฟ์สไตล์มีความชัดเจนอย่างมากถ้าเทียบกับโครงการทั่วไป ที่นี่คือ ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ด ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ฟังก์ชันจะมี 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน เนื้อที่ดิน 63 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 213.5 ตารางเมตร หน้าบ้านหันทิศเหนือ จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือจะมีช่องหน้าต่างเยอะครับ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่รายละเอียดอื่นๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปชมครับ หลังนี้จอดรถได้ 2 คันครับ โดยพื้นที่จอดรถจะเป็นคอนกรีตสแตมป์ซึ่งภาพลักษณ์จะดูเหมือนหินธรรมชาติ และมีความทนทานสูงครับ รอบๆตัวบ้านจะมีพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้ เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านครับ ซึ่งฝั่งหน้าบ้านก็กว้าง สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นได้ด้วยครับ เข้าตัวบ้านได้ 2 ทางครับ นั่นคือเข้าจากที่จอดรถและทางเข้าหลัก โดยเข้ามาก็จะเจอกับโซน living ขนาดกว้างมากครับบรรยากาศของห้องนั่งเล่นคือจะล้อมไปด้วยกระจก และเป็นกระจกบานใหญ่ซะด้วย ได้แสงธรรมชาติแบบเต็มๆ สามารถแบ่งส่วนโซนนี้ไว้นั่งเล่นและเป็นโซนทานข้าวได้ด้วยเช่นกันครับ การตกแต่งหลักๆภายในบ้านหลังนี้จะปูวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังครับ texture ภายในบ้านก็จะดูอบอุ่นกว่าการที่เป็นผนังกำแพงปกติด้วย มาดูห้องน้ำชั้นแรกกันครับ ภายในปูกระเบื้องให้เต็มห้องแล้ว มีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ พร้อมมีฝั่ง shower ด้วยครับ ถัดมาเป็นห้องครัวครับ ภายในทำเคาน์เตอร์แบบ L shape พร้อมเล่นระดับไว้ตั้งเตาแก๊สให้แล้ว และก็ยังมีหน้าต่างไว้เปิดให้อากาศถ่ายเทเวลาทำครัวได้ แล้วก็ยังปูกระเบื้องผนังไว้ให้ทำความสะอาดง่ายอีกด้วย ถือว่าครบเครื่องใช้ได้เลยครับ เปิดจากครัวออกมาจะเป็นลานซักล้างครับ ส่วนนี้เทพื้นคอนกรีตไว้ให้ รองรับการใช้งานหนักๆได้ และมีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำจะอยู่ที่โซนหลังบ้านนี้ด้วย ทำให้เรื่องของงานเมดจะไม่ไปรบกวนพื้นที่อาศัยในบ้านเลยครับ ขึ้นมาดูชั้น 2 กันครับ ส่วนแรกจะเป็นโถงบันได ก็มีพื้นที่ไว้ให้ใช้งานได้ อย่างเช่นตั้งหิ้งพระ พอบ้านหลังนี้หันทิศเหนือ ก็ถือว่าเหมาะสมอยู่ครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด 25.5 ตารางเมตร ถือว่าใหญ่ครับ ตั้งเตียง king size ได้ บรรยากาศของห้องคือล้อมไปด้วยกระจกบานใหญ่ ห้องก็จะดูไม่อึดอัด และยังมีมุมไว้จัด Walk-in Closet ได้เช่นกันครับ ห้อง master จะมีห้องน้ำในตัวครับ ภายในก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบ พร้อมฝั่ง shower ที่ดูเป็นสัดส่วนครับ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่ทิศหน้าบ้านครับ มีขนาด 12.5 ตารางเมตร ซึ่งห้องนี้จะมีโซนระเบียง โดยมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเช่นกัน และห้องนอนที่ 3 มีขนาด 12 ตารางเมตร จัดเป็นห้องนอนได้สบายๆ และจะเห็นว่าทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ติดถนนราชพฤกษ์เลยครับ โดยจะอยู่หลังโฮมโปรชัยพฤกษ์พอดี หรือจะเข้าจากซอยข้างตลาดนัด 18 คอร์ดก็ได้เหมือนกันครับ และโซนนี้คุณก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนรัตนาธิเบศร์โดยจะออกไปตรงรถไฟฟ้าสายสีม่วงพอดี ที่สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ หรือจะไปเชื่อมต่อถนนชัยพฤกษ์เพื่อเดินทางไปแจ้งวัฒนะก็สะดวกครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าใกล้ๆก็จะมีโฮมโปรชัยพฤกษ์ อินเด็กซ์ ชิครีพับบิก และสมกรเพลส นี่เป็นบ้านระดับ luxury อีกหนึ่งหลังของ Bangkok Asset ที่อยู่บนทำเลคุณภาพอย่างราชพฤกษ์ครับ ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยจะถูกยกระดับขึ้นมามากกว่าบ้านทั่วๆไป และยังให้คุณเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก ทั้งหมดนี้มาในเรทราคา 7 ล้านไปปลายๆซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าไม่ถึง 10 ล้าน คุณก็เป็นเจ้าของไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ